สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
ครูไก่ค่ะนะคะ มนุษย์ 20 ล้านนะคะนายบริษัท IndeemInternational นะคะปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่ง Ambassador นะคะ วันนี้ก็นะคะได้มาอยู่ในงาน Better Indeem Better You นะคะ แล้วก็นะคะอยู่กับพี่ท่านนี้ค่ะแนะนำตัวหน่อยนะคะว่า
ครับ
ชื่ออะไรนะคะ อยู่ที่ไหนเดินทางมาจากจังหวัดอะไรคะ
โอเคครับสวัสดีครับผมสองนะครับชูศักดิ์ประสาททองนะครับ ปัจจุบัน ก็ดำรงตำแหน่งเป็นข้าราชการท้องถิ่นนะครับผมอยู่อบตแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีนะครับ
โหเดินทางจากอุดรเลยนะคะ
ครับผม
แล้วทำไมถึงสนใจอินดีมอะคะ
ก็ประสบปัญหาทางการเงินครับผมคือจะต้องอยากได้รายได้เพื่อที่จะให้เพียงพอต่อการใช้หนี้นะครับ
เราเจอกันมาก่อนไหมคะ
ไม่ครับเคยเจอแต่ออนไลน์ครับผม
ไม่เจอ ออนไลน์
ออนไลน์อย่างเดียว
ตัวจริงสวยไหมคะ
สวยมากครับ
อ้าวนะคะผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะที่เรานะวันนี้มาเจอตัวเป็นๆนะคะแล้วก็ได้มาเรียนรู้นะคะวิชาสร้างเงินล้านนะคะในแคมป์7ของเรานะคะแล้วก็เชื่อมั่นแบบไหนคะวันนี้ได้รับเคล็ดลับแบบโหยจากมนุษย์เงินล้านเยอะแยะมากมายเลยค่ะโดยเฉพาะมาเจอนะคะท่านประธานของเราก็ดีนะคะคุณก้องอัครรัตน์นิติพลเจ้าของรายการดังอายุในล้านค่ะที่เป็นประธานบริษัทของเรานะคะแล้วก็
<laughs> ครับ ครับ
CEO ของเราเลยนะคะวันนี้นะคะมั่นใจยังไงคะว่าหลังออกจากงานนี้ค่ะนะคะจะไปสร้างผลลัพธ์ได้แบบไหนคะ
มั่นใจเต็มร้อยครับเพราะว่าได้มาเห็น ผู้คนหลากหลายที่มาในงานนี้แล้วประสบผลสำเร็จนะครับได้หลัก6หลักบวกบวก7หลักบวกบวกและที่สำคัญโค้ชไก่ครับเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดครับผม
ค่ะเชื่อว่านะคะหลายๆท่านอาจจะวางแผนนะคะเกษียณอายุอยู่ก็ดีนะหรือว่ารายได้กระเป๋าเดียวค่ะมันรอดยากอยู่ก็ดีนะวันนี้นะคะเชื่อว่านะคะนะความแบบว่าเชื่อมั่นนะก็รับไปเต็มๆวันนี้นะว่าบริษัทของเรามีตัวตนจริงๆนะคะเข้าสู่ปีที่5แล้วนะคะที่เรากำลังนะคะรอจะไปเข้าตลาดหลักทรัพย์ที่ประเทศสิงคโปร์แล้วก็จะไปต่อที่ UAE ค่ะเชื่อว่าวันนี้หลายๆท่านมาเจอคลิปนี้น่าจะเป็นคนหนึ่งค่ะที่มองหาโอกาสนะในการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะอยากมีรายได้สำรองไว้นะคะไม่ต้องรอนะเกษียณอายุก็ดีค่ะวันนี้ถ้าสนใจยังไงนะคะสอบถาม
สอบถามได้โดยตรงกับคุณสองเลยนะครับผม
นะคะหรือว่านะคะผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้กับทุกท่านได้เลยนะคะเชื่อว่านะคะคอร์สแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะคอร์สในกลุ่ม training ของเราค่ะหลักแสนนะคะมันจะเป็นเครื่องมือค่ะที่ทำให้ทุกท่านสามารถที่จะ ต่อยอดในการสร้างรายได้แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นได้นะคะเหมือนกับตัวไก่ค่ะที่มันพลิกชีวิตได้แล้วใช้ระยะเวลาสั้นๆ1ปี10ล้านบาทแล้วก็ตอนนี้20ล้านกว่าบาทนะคะเครื่องมือแบบนี้ไก่ก็เชื่อว่านะคะท่านที่มองเห็นโอกาสก็จะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เช่นเดียวกันนะคะหวังว่านะคะจะได้พบกันในคอร์ส training นะคะครั้งถัดไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ